สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ LC Media วันนี้เรามีสองข่าวที่น่าสนใจมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ มาติดตามกันได้เลยค่ะ
We Love เชียงใหม่ Super Privilege on Tour เที่ยวด้วยใจไทยช่วยไทย เชียงใหม่ต้องไปต่อ จังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับภาคส่วนด้านการท่องเที่ยว จัดกิจกรรม We Love เชียงใหม่ Super Privilege on Tour เที่ยวด้วยใจไทยช่วยไทย เชียงใหม่ต้องไปต่อ หวังกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวหลังโควิด สิบเก้า ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ นายรัฐพล นราดิศร ผู้ว่ารองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดกิจกรรม We Love เชียงใหม่ Super Privilege on Tour เที่ยวด้วยใจไทยช่วยไทย เชียงใหม่ต้องไปต่อ ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยความร่วมมือของทุกภาคส่วน ด้านการท่องเที่ยวระหว่างภาครัฐและภาคีเครือข่าย ภายใต้กองทุน We Love เชียงใหม่ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ ภายหลังสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า รวมถึงเพิ่มช่องทางให้ผู้ประกอบการได้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายมากยิ่งขึ้น นางปาริสาปานพรหมท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่า การจัดกิจกรรมในครั้งนี้แบ่งออกเป็นเจ็ดกลุ่มด้วยกันได้แก่ กลุ่มผู้ประกอบการโรงแรมและที่พัก กลุ่มผู้ประกอบการบริการสุขภาพ สปาและนวด กลุ่มผู้ประกอบการกอล์ฟ กลุ่มบริการรถเช่าและสายการบิน กลุ่มท่องเที่ยวเชิงผจญภัยและกิจกรรมสันทนาการ กลุ่มท่องเที่ยวชุมชนและเครือข่ายหัตถกรรม กลุ่มภัตตาคารร้านอาหารและของฝากที่เป็นอาหาร กลุ่มสถานที่ท่องเที่ยว ภาครัฐ และสินค้าจากกองทุน We Love เชียงใหม่ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรม Super Privilege เที่ยวด้วยใจไทยช่วยไทย จำหน่ายคูปองเงินสดส่วนลดพิเศษ Cash Voucher สินค้าและบริการจากกลุ่มร้านอาหาร โรงแรม สนามกอล์ฟ สายการบิน สปา แหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ทั่วเชียงใหม่ และแพ็กเกจท่องเที่ยวสุดพิเศษอีกด้วย ด้านนายรัฐพล นราดิศร รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่า กิจกรรม We Love เชียงใหม่ Super Privilege on Tour เที่ยวด้วยใจ ไทยช่วยไทย เป็นความร่วมมือร่วมใจกันของผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยว ที่ร่วมกันจัดกิจกรรมดีๆ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยเฉพาะภาคธุรกิจเอกชน We Love เชียงใหม่ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความสามัคคีที่ดีร่วมกัน เป็นแบรนด์ที่ทุกคนควรร่วมกันสานต่อ เพื่อภาพลักษณ์ที่ดีของเมืองเชียงใหม่ต่อไป พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์เผ่าม้ง สิบสอง หมู่บ้านของอำเภอหางดง จัดงานสืบสานประเพณีปีใหม่ม้ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประจำชนเผ่า และเผยแพร่ประเพณีวัฒนธรรม กีฬาพื้นบ้านกิจกรรมของชนเผ่า ที่บ้านน้ำซุ้มตำบลบ้านปง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ นายสมศักดิ์คณาคำในอำเภอหางดงเป็นประธานเปิดงานสืบสานประเพณีปีใหม่ม้ง เครือข่าย สิบสอง หมู่บ้านม้ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์เผ่าม้งทั้ง สิบสอง หมู่บ้าน เข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างคึกคัก ทั้งนี้เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประจำชนเผ่า และเผยแพร่ประเพณีวัฒนธรรม กิจกรรมและการละเล่นพื้นบ้านของชนเผ่าม้งภายในพื้นที่การจัดงานโดยงานประเพณีปีใหม่ม้งกำหนดจัดขึ้นในเดือนธันวาคมของทุกๆปี เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมของตนเองให้คงอยู่สืบต่อไป ประเพณีฉลองปีใหม่ม้งหรือชื่อเรียกตามภาษาม้งว่า หน่อเป้โจ เป็นงานรื่นเริงของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ม้งที่จัดขึ้นทุกๆปี โดยจัดขึ้นระหว่างเดือนธันวาคมถึงมกราคมถือเป็นงานรื่นเริงของชาวม้งที่จัดขึ้นหลังจากได้เก็บเกี่ยวผลผลิตในรอบปี อีกทั้งเป็นการฉลองถึงความสำเร็จในการเพาะปลูกของแต่ละปี แต่ละหมู่บ้านจะทำการฉลองกันอย่างพร้อมเพรียง หรือตามวันและเวลาที่สะดวกของแต่ละหมู่บ้าน ส่วนมากจะจัดงานในช่วงเดือนธันวาคมของทุกปี สำหรับงานประเพณีนี้เป็นงานที่ชาวม้งต่างตั้งตาตารอคอยเนื่องจากจะมีการพบปะสังสรรค์ระหว่างกลุ่มญาติมิตร และเป็นวันสำคัญที่หนุ่มสาวแต่ละหมู่บ้านจะแต่งตัวชุดประจำเผ่าอย่างสวยงาม พร้อมสวมใส่เครื่องประดับเครื่องเงินตกแต่งให้สวยงาม เนื่องจากเดิมในวันนี้จะมีการพบกันระหว่างหญิงชายถือเป็นวันเลือกคู่ โดยการเล่นโยนลูกลูกช่วง ซึ่งหากหญิงใดพึงพอใจชายคนใด หญิงนั้นจะเป็นคนเริ่มต้นโยนลูกช่วงให้ชายที่ตนหมายตาไว้ นอกจากนี้กิจกรรมภายในงานยังมีการละเล่นพื้นบ้านต่างๆ ทั้งการเล่นโยนลูกช่วง การตีลูกข่าง การแสดงชุดอวยพรปีใหม่ การแข่งขันล้อเลื่อนไม้วิ่งลงจากพื้นที่สูง และประเพณีขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และผู้สูงอายุ
ข่าวต่อไปนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับ คนรักบ้านนะคะ โฮมโปรจัดงานค้นสินค้าราคาพิเศษมาเสนอให้กับ ผู้รักบ้านที่เชียงใหม่โดยเฉพาะเลยค่ะ
โฮมโปรชวนเที่ยวงานโฮมโปรแฟร์เชียงใหม่ งานแฟร์เรื่องบ้านที่ทุกคนต้องมา ลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สิบแปด ธันวาถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติเชียงใหม่ โฮมโปรชวนเที่ยวงานมหกรรมเรื่องบ้านครบคุ้มเอาใจพี่น้องชาวเชียงใหม่ กับงานโฮมโปรแฟร์เชียงใหม่ งานแฟร์เรื่องบ้านที่ทุกคนต้องมา ช็อปคุ้มสินค้าเรื่องบ้าน โปรโมชั่นโดนใจลดสูงสุดกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยกสินค้าเรื่องบ้านมาให้ช็อปแบบจุใจ อาทิ ที่นอนและเครื่องนอน สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็ก จักรยาน เครื่องครัว เฟอร์นิเจอร์ เฟอร์นิเจอร์สนาม โคมไฟ หลอดไฟ สินค้าปรับปรุงบ้าน ซ่อมแซมบ้าน ประปา กระเบื้อง เครื่องใช้ในบ้าน เครื่องใช้ไฟฟ้า มหกรรมเครื่องทำน้ำอุ่นพร้อมติดตั้งฟรี โปรโมชั่นพิเศษช็อปในงานลดทันที สามเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่บาทแรก แลกคะแนนเท่ายอดชำระ ลดเพิ่ม สิบสามเปอร์เซ็นต์ ผ่านบัตรเครดิต โฮมโปรวีซ่าแพลตินัม รับเครดิตเงินคืนสูงสุด หกหมื่น บาท หรือผ่อนทั้งงาน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด สิบสอง เดือน พร้อมรับเครดิตเงินคืนสูงสุด สองหมื่น บาท เมื่อชำระผ่านบัตร โฮมโปร First Choice และคุ้มสุดๆ ผ่อนทั้งงาน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด ยี่สิบ เดือน จากบัตรเครดิตชั้นนำ สมาชิกโฮมการ์ด ใช้คะแนนโฮมการ์ดเท่ายอดช็อป แลกรับส่วนลดเพิ่มสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ช็อปครบรับฟรี บัตรของขวัญโฮมโปรมูลค่า สองหมื่นสองพัน บาท พิเศษเฉพาะสมาชิกโฮมโปรคอนเน็กสแกนเลย รับฟรี คูปองส่วนลดรวมมูลค่า ห้าร้อย บาท เมื่อช็อปสินค้าในงาน ห้าพัน บาทขึ้นไป และสะดวกกับบริการจัดส่งซื้อวันนี้ส่งวันนี้ Same Day Delivery ห้ามพลาดงานโฮมโปรแฟร์เชียงใหม่ ช็อปคุ้มสินค้าครบ โปรสุดคุ้มเอาใจคนรักบ้าน สิบ วันเท่านั้น ตั้งแต่ สิบแปด ธันวาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิบ วันเท่านั้น ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติเชียงใหม่
หมดเวลา ของข่าว แอล ซี Media แล้วนะคะ ท่านสามารถติดตามรับชม แอล ซี Media ได้ที่ Facebook Fanpage แอล ซี Media News นะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมและสวัสดีค่ะ
โฮมโปรแอ่วเหนือส่งความสุขส่งท้ายปีกับงาน โฮมโปรแฟร์เจียงใหม่ ตอบโจทย์วิถีใหม่ New Normal ช็อปของขวัญเรื่องบ้านและสินค้าตกแต่งบ้านลดราคาสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุดสามเดือน จากบัตรเครดิตชั้นนำ สินค้าราคาพิเศษเฉพาะวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ บริการจัดส่งซื้อวันนี้ส่งวันนี้ Same Day Delivery และช็อปดีมีคืนลดหย่อนภาษีสูงสุด สามหมื่น บาท พร้อมเพิ่มความมั่นใจด้วยมาตรการการดูแลความปลอดภัย ความสะอาดทุกจุดบริการทุกขั้นตอน ห้ามพลาด สิบแปดถึงสิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ศูนย์แสดงสินค้านานาชาติเจียงใหม่ สิบ วันเต้าอัน